สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะซีเรียสนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผลกระทบกับคนทีเดียวเลย แต่ก็เป็นคำถามที่ถูกโยนมานะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ผมว่าชวนคิดทีเดียวว่า ถ้าเราจำเป็นต้องเลือกเนี่ยนะครับถ้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆระหว่างลดคนนะครับก็คือลดคนนะครับกับลดเงินเดือนเนี่ย เราเอาแบบไหนดีนะครับ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คำถามที่ตอบกันง่ายๆนะเพราะว่ามันก็คงมีเรื่องที่ต้องคิดกันอีกเยอะนะครับว่าเราควรจะเป็นแบบไหนแล้วก็มันมีผลที่ตามมาอีกพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมวันนี้ผมตอบเนี่ยผมคงไม่ใช่เป็นคำตอบแบบเฮ้ยให้เราลดคนนะครับไปปลดคน <laughs> อะไรเงี้ยนะครับหรือไปลดเงินเดือนพนักงานมันไม่ใช่อย่างนั้นผมว่าจริงๆ สิ่งที่เวลาเราสอนกระบวนการคิดเนี่ยมันคือการถามก่อนว่าอะไรคือที่มาที่ไปนะครับของเหตุผลที่ทำให้คุณเลือกว่าคุณจะต้องลดคนนะครับอะไรคือที่มาที่ไปของการเหตุผลที่คุณบอกว่าคุณจะเลือกที่จะ ลดเงินเดือนพนักงานนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองก่อน ถ้าเกิดบริษัทเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ มีสถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับอย่างที่หลายๆคนพอทราบกันในช่วงนี้แหละนะฮะแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เราเองอาจจะ เรียกว่าอยู่ในจุดที่เฮ้ยต้อง ลดค่าใช้จ่ายไปเนี่ยนะครับ การลดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้อง มาดูกันว่ามีทางไหนได้บ้างและค่าใช้จ่ายฝั่งบุคคลเนี่ยนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มักจะมีปัญหาใหญ่ๆทีเดียวนะครับเพราะว่ามันนำมาสู่เรื่องของการที่คุณจะต้องไปคุยกับพนักงานนี่แหละนะฮะ ถามว่าการลดคนคือการ lay off คนเนี่ย ทำได้ไหมนะครับผมบอกว่าทำได้ และจริงๆเป็นสิ่งที่ควรทำ ถ้าผมใช้คำว่าถ้านะฮะมันเป็นสิ่งที่ควรทำถ้าเกิดว่าคุณพิจารณาแล้วบริษัทของคุณเข้าเงื่อนไขประมาณนี้เช่น คนที่คุณ lay off เป็น toxic people อันนี้พูดตรงๆเลยคือเช่นคนนี้อยู่ไปเนี่ยก็มีปัญหาเปล่าๆนะครับมันก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับในการที่จะ lay off นั่นเองนะฮะคือถ้าเกิดว่าอยู่ไปก็คงจะ เป็นแบบว่ากลายเป็นมะเร็งให้บริษัทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับบางทีสถานการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเหมาะกับการที่จะเป็นเหตุผลในการที่จะ lay off เป็นตัวด้วยเลยกันนะฮะหรือ บางครั้งก็จะเจอกรณีอย่างนี้ครับว่า บริษัทเนี่ยนะครับพบว่ามันมี คนที่ไม่ทำงานหรือทำงานไม่คุ้มหรือเป็นงานที่องค์กรเนี่ยนะครับไม่ได้จำเป็นต้องมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำ lay off นี่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็พูดแบบในมุมนึงนะฮะแต่ในอีกมุมนึงผมก็ต้องพูด ค้านด้วยเหมือนกันว่าการ lay off ในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเนื่องจากมันกระทบกับ ความรู้สึกของพนักงานนะฮะมันกระทบกับความรู้สึกของพนักงานไม่ใช่กับไอ้คนที่ได้คนที่โดน lay off นะฮะมันกระทบกับคนอื่นๆในองค์กรด้วยว่าอ้าวแล้วพนักงานเราบริษัทเราไม่ดูแลพนักงานเหรอหรือยังไงใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันต้องคิดควบคู่ไปด้วยนะฮะคือผมเสนออย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะ lay off พนักงานจริงๆเนี่ยนะครับลองใส่หมวกเยอะๆนะฮะลองใส่หมวกสวมหมวกเยอะๆบอกว่า เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพนักงานจะคิดยังไงกับเราพนักงานที่อยู่เนี่ยนะครับเขารู้สึกยังไงกับการที่เราจะ lay off คน กลุ่มนี้ออกนะครับเขาโอเคไม่โอเคเขาเข้าใจไม่เข้าใจนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย การที่เราจะตัดสินใจ lay off พนักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายพอสมควรนะฮะ ผมก็ผ่านสถานการณ์ที่เราต้อง lay off พนักงานหรือเราเป็นคนโดน lay off ด้วยเหมือนกันผมโดนมาหลายๆแบบนะครับ <laughs> ผมก็พูดตรงๆเลย บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา lay off ในถูกจังหวะเนี่ยนะครับแล้วคนที่ lay off เป็นคนที่เรา ที่ใช่ด้วยนะฮะถ้าเป็นคน lay off เป็นคนที่ใช่ด้วยเนี่ยนะครับ ไม่มีเสียงค้านเลยนะฮะจะไม่มีเสียงค้านเลยแล้วก็แบบว่าทุกคนก็จะเรียกว่า win-win situation อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องเข้าใจอะไรอย่างงี้ว่าไปนั่นเองแล้วบางทีคือการที่ lay off ในบางสถานการณ์เนี่ยบริษัทก็มีการหางานสำรองไว้ให้ชั่วคราวแล้วนะครับหรือแนะนำได้ว่าไปทำงานที่ไหนต่อไปอะไรยังไงนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลองคิดแล้วก็ประเมินเรื่องนี้ดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราไปอีกทางหนึ่งนะครับไปอีกทางหนึ่งคือลดเงินเดือนพนักงานถามว่าลดเงินเดือนพนักงานดีไหมนะครับ การลดเงินเดือนพนักงานเนี่ยอาจจะเป็นมาตรการที่ผมเชื่อว่าหลายบริษัทเลือกที่จะทำนะครับคือการที่จะให้ทุกคนได้อยู่ต่อนะครับ ด้วยเหตุผลว่าอะไรก็ เหตุผลที่ดีเลยคือเราต้องการช่วยเหลือทุกคนนะครับการช่วยเหลือทุกคนแปลว่าไม่อยากให้ใครต้องเจอปัญหาตกงานในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่คงไม่ดีนะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องนี้ต้องแบบออกไปตกงานเพราะว่าจะหางานใหม่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับแต่ อันนี้ก็ต้องสื่อสารกับพนักงานให้เข้าใจตรงกันว่าการลดเงินเดือนพนักงานเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรนะครับถ้าจะสื่อสารได้ดีหน่อยก็บอกว่า บริษัทอยากจะช่วยทุกคนแต่การช่วยทุกคนแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะ เรียกว่าทำเหมือนเดิมปกติได้นะครับบริษัทก็เจ็บนะฮะเราก็เจ็บนะครับแล้วเราก็ทุกคนก็ต้องเจ็บแหละแต่เจ็บมากเจ็บน้อยอีกเรื่องนึงนะครับแล้วพอพูดถึงการลดเงินเดือนพนักงานปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คงจะสำคัญตามมาเลยนะครับคือผู้บริหารต้องโดนก่อนนะฮะอันนี้ต้องเคลียร์ก่อนเลยมันเป็นเหมือนสิ่งที่จำเป็นต้องทำเลยนะครับคือคนสูงต้องโดนก่อนและโดนเยอะด้วยนะครับ เพราะคนระดับล่างเนี่ยนะครับถ้าคนระดับล่างโดนเยอะเนี่ย มันคงไม่ค่อยดีนัก <laughs> นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาคนบอกว่าลด 10% นะครับเราลด 10% ทุกคนนะครับ มันอาจจะดูเป็นเหมือนมาตรการแบบ กระจายทุกคนนะครับให้ทุกคนโดนนะฮะแต่ผมเห็นค้านเรื่องนี้มากผมบอกว่า 10% ของเงินเดือนสัก100,000กับ 10% ของเงินเดือน 10,000 เนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะ แล้วคนบอกอ้าวก็ 10% 100,000 ลดไปตั้ง 10,000 นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เงินเดือน 100,000 เนี่ยเขามีชีวิตแบบนึงนะฮะกับคนที่เงินเดือน 10,000 เนี่ยเขาชีวิตอีกแบบนึงการที่เขาเงินเดือนหายจาก 10,000 เหลือ 9,000 เนี่ยมันเอฟเฟกต์ชีวิตเขาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผู้บริหารเองอาจจะต้องคิดกันดีๆนะครับว่ามันไม่ใช่แค่การบอกว่าเราจะลดกัน 10% ลดกัน 20% เนี่ยไม่ใช่ คืออาจจะต้องคุยกันว่า ในเลเวลไหนจะลดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือการหามาตรการอื่นๆมาช่วยรองรับด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมว่ามันก็มีการคุยกันถึงโครงการต่างๆที่จะช่วยเหลือพนักงานต่างๆไปอย่างนี้วันนี้ผมก็เห็นโครงการของ KBank ก็ดีเหมือนกันนะครับเขาก็ให้เงินกู้กับบริษัทนะครับแล้วก็ มีการคุยกับบริษัทที่แบบเลือกที่จะรักษาพนักงานเอาไว้เนี่ยแล้ว KBank ก็ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้นะครับแต่ก็มี commitment ว่าสุดท้ายก็คือต้องกลับมาเป็นการช่วยเหลือพนักงานอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคือทางบริษัทเองก็ต้องมีทางเลือกหรือมีตัวเลือกบางอย่างคอย support ลูก เรียกว่าลูกจ้างไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยควบคู่กันไปว่าถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ ลดเงินเดือนนะครับก็สื่อสารกันให้ดีสื่อสารให้เคลียร์ให้เหตุผลที่ใช่รวมถึง การคำนวณตัวเลขด้วยนะครับว่าจะลดเท่าไหร่นะครับลดขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ และที่สำคัญต้องบอกเลยนะครับว่าลดถึงเมื่อไหร่นะครับอันนี้หลายคนบอกโอ๊ยก็ยังไม่รู้ว่าโควิดจะถึงเมื่อไหร่ ก็บอกเป็นนัยๆแล้วกันว่า บริษัทเราจะกลับมาให้เงินเดือนปกติเมื่อเข้าสู่สถานการณ์จุดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้พนักงานก็โอเคเขาจะได้รู้ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ฟังเรื่องนี้นะครับบอกว่าระหว่างลดคนกับลดเงินเดือนเลือกอะไรนะครับคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอเคก็ ไม่ดีคือถ้าเกิดจำเป็นต้องเลือกนะฮะก็เลือกลดเงินเดือนนั่นแหละนะครับ แต่ผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นคำตอบตายตัวนะว่าเลือกลดเงินเดือนแล้วจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าในบางสถานการณ์ในบางบริษัทเอง การลดคนก็อาจจะเป็นคำตอบที่จำเป็นต้องทำด้วยเหมือนกันนะครับมันก็อาจจะมีผลด้านจิตใจบ้างอะไรบ้างก็เรา เราเล่าหลายปัจจัยที่เราเห็นใน episode นี้นะครับลองไปคิดกันต่อแล้วกันนะครับผมหยิบมาคุยเนี่ยผมอยากสรุปนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนไป quote อะไรไปผมบอกว่า episode นี้ผมไม่ต้องการฟันธงใดๆทั้งสิ้นว่าจะเลือกลดคนหรือเลือกลดเงินเดือนนะครับ มันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่สถานการณ์มันอยู่ที่บริบทหลายๆอย่างนั่นเองนะครับบริษัทไหน มีกระแสเงินสดมากเพียงพอนะครับก็อาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะครับอาจจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจนิดนึงบริษัทไหนมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดเยอะก็อาจจะต้องคุยกันเยอะหน่อยนะครับบริษัทไหนมีสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักเลยก็อาจจำเป็นจะต้องมีการหยุดการให้เงินเดือนหรือแม้กระทั่งการปลดพนักงานด้วยเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดมันเป็นเรื่องที่ทำใจลำบากแต่ว่ามันก็ต้องทำนั่นเองนะครับขอให้ ทุกคนนะครับ คิดเรื่องนี้กันดีๆนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารถ้าเกิดฟังเรื่องนี้อยู่ถ้าเกิดเป็นลูกจ้างก็ขอให้ฟังมุมมองและข้อคิดหลายๆอย่างและเข้าใจด้วยเหมือนกันว่า ทางผู้บริหารเจ้าของบริษัทเองเขาก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่เขาต้องคิดเยอะพอสมควรนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับสถานการณ์แบบนี้หวังว่าทุกท่านจะผ่านไปได้ด้วยกันนะครับผมนี่คือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าได้คุยเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ